วันนี้ผมยืนอยู่ที่ ภูเขาทองนะ เมืองหาดใหญ่ครับ อยากให้ท่านชมดูครับ นี่ครับ ไอ้นี่คือเมืองหาดใหญ่นะครับดูครับ เห็นหมดสาม ในเมืองหาดใหญ่ครับ เมืองหาดใหญ่ทั้งเมืองเลยครับดูครับ เป็นเมืองหาดใหญ่ รอบเมืองหาดใหญ่เลยครับดูครับ ตั้งแต่เห็นโรงแรม JB โรงแรมรีเจนซี่ บริเวณตึกที่สูงๆของเมืองหาดใหญ่นะครับ ดูครับ แล้วก็ ครับ ผู้ใดสนใจที่อยากจะมาเที่ยวหรือว่านำเที่ยว ผมจะนำเที่ยวให้ท่านชมได้ถึงที่เลยครับ สนใจครับ เมืองหาดใหญ่ครับพี่น้องครับ